เอ้ยอย่าจับหำกันเด้อเบิ่งกระคักได้พี่เลี้ยงออกพี่เลี้ยงออก เก้าอี้ออกนะ ให้น้ำอีกให้น้ำโพนั่นรุ่นนี้ต้องเอาน้ำโพเอาได้ เอาน้ำน้อยๆโบอยู่ได้สั่งนี่ อย่าจับเชือกเยอะอย่าจับเชือกชกเอาสี่รอบเกินหน่อย ดูให้จังหวะไปด้วยนะครับ เอาดูครับเอาละครับลูกนั้นคุณของผีประวัติต้องมอบให้กับฝ่ายของพวงน้อยส่วนนักเตะบางลูกแผงต้องมอบครับเอาเตะ เอาละเตะยากเนี่ย นี่คุณดูลีลาครับลีลาเป็นเหลืออะไรครับไม่ใช่ธรรมดาครับทำเอาดูจนจะเปลี่ยนกันแล้วส่วนเท้าครับไอเอา โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับคำฟองน้อยนั้นยังไม่โชว์ลวดลายครับขุนเข่าผีผวาแรกกันอย่างเต็มที่แล้วต้องการกันต่อยต้นทองทำเอาน้อยต่อยเข้าได้ขวาเอาแล้วเอาแล้วเอากอดไอ้ไอ้แย่ เอาผู้ดังคือปืนกันนะผู้ดังคือปืนกันระบาด โอ้ขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่นะครับนี่คำเบาน้อยจดจ้องเข้าหาจดจ้องหาว่าไงเอาเตะถีบขวาเอาละครับคุณเขาผีผวาไงคุณเขาผีผวาจดจ้องแล้วก็โอ้ก็หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ให้น้ำให้น้ำ เก้าอี้ขึ้นพี่เลี้ยง ให้น้ำก่อนผมว่าให้น้ำน้อย
ข้าวหลังเลยก็แย่เขาโลก
โอ้ นี่นะครับคำฟองน้อยนั่นอดีต ส่วนคำฟองนั้นก็ชกมวยป.2 ครับ ชกมวยป.2 นี่เป็นขุนเข่าพีพวา นะครับส่วนคำเบานั้นเป็นนักมวยนะครับอดีตนั้นก็เป็น นี่ มนุษย์แข้งทอง นะครับ น้ำบ่เบิดคุอย่าเศร้า เก่งข้าก็แน่ไม่แพ้ใครผืนผ้าใบตรงนี้คือเวทีพิสูจน์กันตุ้ยท้องมาจดจ้องนักมวยคู่ต่อไปเตรียมด้วยครับนักมวยคู่ต่อไปเตรียมด้วยเอาละครับจดจ้องกับเขาเบานะเขาเบาต่อยด้วยขวาแล้วก็ต่อยไอ้ โอ้เขาเบาตีเหมือนกันกรรมการเอาแยกชก จดจ้องมาหาเขาเบาเอาไงเขาพวงครับทั้งสองตุ้ยท้องมาทำไงโดนตาต่อยมาเอาเอาอีบ่วายอย่าแนบดาบไปหน้าไม่ได้จะตอบเอาแล้วโอ้โหโอ้โหผู้ดังเลือกปืนเดียวผู้ดังผู้ใหญ่ผู้ดังผู้ใหญ่แล้วเอาแล้วครับเอาโอ้เอาแล้วโอ้หมดโอ้ไปแล้วก่อนตี ว่าทำไมว่าเอาแย่หมดยกที่สอง หมดยกที่สองหูอื้อแล้วหูอื้อเก้าอี้ขึ้นพี่เลี้ยงลง เอาเศร้าอยู่ครับอันนี้คือนักมวยย้อนยุค ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ใครก็รู้เข้าต่อสู้ตามเชิงชั้นไม่หวั่นไหว เอ็งก็เก่งข้าก็แน่ไม่แพ้ใคร ผืนผ้าใบคือเวทีพิสูจน์กัน นายขนมต้มบรมครู ต่อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญ มหาสังฆทานในปีนี้นะครับ เอาจริงได้ป่ะยกคะแนนตอนนี้ครับ10 10 10 10พอกัน เอาน่วมถูกัน มา สาธุเด้อเอาละครับยกที่3ยกสุดท้ายแล้วถีบเบาๆจบต่อยตุ้ยท้องเอาโอ้ยดูซี่โครงไม่ต้องห่วงครับซี่โครงนะเอาละครับส่วนต้องต่อยหน้าต่อยขวาเขาเบาต่อยไปว่าไงครับบอลครับตุ้ยท้องเขาเบาเย็บไปเรื่อยนี่การเย็บการออกเครื่องเทคยอดขุนเขาพี่ประวานตอนนี้โยกไปเรื่อยโยกเขาสืบเขาเข้าหาแล้วก็เตะไปตุ้ยท้องตุ้ยท้องโอ้โหบอกว่าต่อยหน้าเด้อ เอาละครับไปแล้วของกูกางเกงน้ำเงินโอ้โหดูเด็กเห็นมันเอาเอ้ยอย่าเวลาเราตอกที่แรกหนาไปแท้เราตอกที่แรกหนาไปแท้โอ้โหเอาละตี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 ถึงเขาเพียงว่าแยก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  แต่ ตีกระบอกกระบอกถึงครับตุ้ยท้องเลยครับพองเอาแล้วครับจบมาแล้วไปกันเหลืออีกไม่กี่วินาทีจะหมดยกแล้วอีกไม่กี่วินาทีแล้วก็ลูกนี้ต่อมาต่อจนต้องถีบขวาออกอาวุธจากกอดคอแล้วมันเนี่ยก็จะเป็นการโอ้โหโอ้โหเอา หมดยกที่สามชั่ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้ต่อไปเชิญนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้การแข่งขันชกมวยนะครับคู่แรกก็ผ่านพ้นไปนะครับในโอกาสนี้ ผลการแข่งขันชกมวย นะครับ มุมแดง สรุปออกมาแล้วจากกรรมการทั้ง3ท่าน มุมแดงนะครับ มุมแดง ได้50คะแนน อ๋อนี่คำเบาน้อยสิทธิ์เจรินะครับหรือว่าสิทธิ์ดอนสิงห์ดอนจานแล้วก็มุมน้ำเงินนะครับ ได้อีก50คะแนนครับ
เสมอกัน
รวมแล้วเป็นร้อยปรากฏว่านักมวยคู่นี้เสมอกันครับ
สูสี
เอากรรมการมายกมือที่หลัง เสมอกันสวบสวบ
เดี๋ยวพี่นาแกต่อไป
ครับ ในปากนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับท่านสมมาตรโพธิได้เกียรติมอบ
ผู้ใดจะให้รางวัลพ่อใหญ่กะ
รางวัลให้กับ เรียนเชิญรับรางวัลครับเรียนเชิญครับเงินอัดฉีดอีก100,000 บาทครับ นี่แล้วก็ให้ฝ่ายพ่อใหญ่คำฟองอีก100,000 บาทเช่นกันครับขอเสียงปรบมือครับขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับ
รับรางวัลจาก
นะครับแล้วก็มอบให้ฝ่ายมุมน้ำเงินครับคำฟองน้อย สิทธิ์เจหลุย นะครับ100,000 บาทและก็ท่านผู้ในการบุตรจารัตน์มอบให้อีก100,000 บาทอีกครับโอ้โห แล้วก็มอบให้คำเบาแล้วก็มอบให้คำฟอง100,000 บาทนะครับโอ้โห แล้วก็ท่านรองนะครับวิสุทธิ์บุญธรรมมอบให้100,000 บาทนะครับทั้งสองไปขายพ่อยพ่อกัน ไปขายพ่อยพ่อกัน ผมวิญญาณมาเป็นนักมวยเพราะไปขายพลอยผิดกัน โอ้คือไม่เท่า โอ้นี่เพชรชวีครับ สิทธิ์ดอนไหว เพชรชวี ดูนะครับ เพชรชวี ไม่ใช่ธรรมดา ซุ่มไก่จังหน่อยเด้อซุ่มไก่จังหน่อย ท่านสมบัติ ท่านสมบัติ ซุ่มไก่จังหน่อยจังหน่อยซุ่ม จังหน่อยเห็นบ่จังหน่อย นี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นนายขนมต้มนะครับบรมครู นักมวยพม่า19 90 10 90 ถึง 10 คนนั้นแพ้รวดนี่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยใครก่อนกัน เอาละครับยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เอาละครับ ไพวันนั้น สุวรรณเป็นใส่อปพลได้หามมานี่มันตีกันนี่โอ้ยมันคือผักแต่เว้ยเว้ยนี่ขอเสียงปรบมือให้นักมวยคู่นี้นะครับเอ้ยโอ้ยนี่ล่ะจำแหมนะครับ ปั๊บเฮ้ย อ้าวโยกไปโยกซ้ายโยกขวาแล้วครับว้ายอย่าเทที่ดินใส่กันได้ เอาละครับนี่นายนี่นักบอลเจอกันแล้วโอ้ย นะครับดูคือครับพี่น้องคือครับนี่อดีตเพชรชวีสิทธิ์ดอนหวายก็ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่เป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยไว้นะครับดูโอ้โหมาเย็บไทยเข้าหาสืบเข้าหาคือต่อยหน่อยต่อยอ๋อลอกเกลือที่เดียวนะ โอ้ยวันบุญยืน6 บาท มาแล้วครับเพชรชวีนี่คู่เอกได้ผ่านมาหมดแล้วครับยกเว้นแม่บ้านคนนั้นเองที่ยอมเขาเอาละครับจกมา คุณเขาอันนี้ก็คุณเขาเอาแล้วครับคุณเขาเตะ แล้วเตะบังลูกแฝกครับ นี่นกกระจอกนกกระจิบหมดไปเลยหมดยกที่หนึ่ง พี่เลี้ยงลงเก้าอี้ออกพี่เลี้ยงลง โอเคครับยกที่สอง กรรมการผู้ห้ามบนเวที150 บาทนะครับ ทีละนั้นค่าตัว150 บาทส่วนเพชรวีค่าตัว155 บาท เอาละครับเอาตี มันคืออะไรไม่ยังอ้าวโอ้ยจะแหม่ในทีสืบพาบาต่อยแล้วก็ต่อยสักทีว่าไงต้องดูใครเป็นใครรู้ตีตีก่อนตีรวบลงแม่รวบลงที่ต้มที่ต้มขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้มตีแย่ นี่เขาเรียกว่าขี้ต้มครับ เปื้อนหน่อยไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นบุญปักเลงเอาละครับตีมาตีไปเรื่อยแหมมึงอย่าไปขายฝ้อยก่อนถอยเจ้าดีว่าเจ้าดีว่าถอยมาเกลียดขักเกลียดเนี่ยเกลียดขักเกลียดเนี่ยเกลียดนะจะบอกให้ เอามาเกลียดขักเกลียดเนี่ยทีนี้เพชรชวีโดนแทงเขาโดนจีละจีละจีละจะแหมตีมาเพชรชวีก่อน เดี๋ยวแล้ว ยับนับ เอาละครับแล้ว หมดยกที่สอง ขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่ด้วยครับมวยในวันนี้นะครับศึกนาจารย์มหากุศลบุญมหาสังฆทานในวันนี้นะครับ ฝ่ายมุมแดง เพชรชวีฝ่ายมุมน้ำเงินนั้น เจ้าแหม่ม นะครับ ผลปรากฏว่าคะแนนทั้งสามท่าน ให้ มุมแดง 49 คะแนนขอเสียงประเทศ มุมน้ำเงิน ได้ 48 คะแนนบวก 1 เป็น 49 เท่ากันครับโอ้ ผลปรากฏว่ากรรมการยกมือ เสมอกันครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอและคุณนายได้มอบ ท่านนายอำเภอมอบให้ที่แหมบครับ ครับ 100,000 บาทครับ มีท่านอื่นไหมครับ ไม่มีถ้าไม่มีผมจะมอบให้อีกคนละ100แล้วก็ผมเองนะครับมอบให้อีกคนละ100,000 บาทรวมแล้วคู่นี้ได้เป็นงบ400,000 บาทครับขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่นะครับครับยังไงก็ตามก็ต้องขอให้ท่านที่ได้ดูได้
กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเพียที่มุกดา ร คุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านนั่งซึม เป็นปี ไม่เป็นอันกินแล้วอันนอนเลยพี่รักษายากดีแต่ใจน้องมันยังเหีย โอ้เมืองมุกหินงามพี่จนกังขาประคองนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือ ที่มันด้อยค่ารักษาความเค็มจุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเล่มให้รักอย่าลืมอย่ามี วิแววเอา แวว หัวใจเฮียนั้นเป็นแหลกหัวใจเฮียนั้นเป็นแหลกพี่เอ๋ยเก็บไว้แน่ยาได้พยายามต่อแท้แท้ใจน้องเป็นหน่วยเดียวอยาได้เบี้ยวคือหน่วยบักแตกหัวใจแพงเอามันเป็นล่างเฮียลงหันใครเคยผิดตั้งแต่มือนั้นจำไว้แน่เด้อ ให้ปราสาทมาเดาดีเถอะเนาะ กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องพี่ที่มกดาน ตอนที่น้องนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่คนนี้แรกเจอจะนอนก็วันมันก็ยังละเมอถ้าหาไม่เจอพี่จางต้องตายแน่นอน เจ้าหัวสาวเจ้า หัวสาวบ้านปาชาติหัวสาวพยักกระพงพิสัย จ้างอีกแม่มาเนี่ย เดือนละเทือเนาะจ้างอีก โอ้ย เสียงสักหวานๆค่ะ ขอบคุณขอบคุณทางทีมงานเจ้าภาพใหญ่ของเฮาค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลองหมอลำค่ะพี่น้องชาวบ้านสังคมพัฒนาเบิร์ดสุขสุคนเมื่อดี อะไรก็ได้นอนคอยที่บางแคค่ะ ใส่นี่ผู้สาวอะไรก็ได้ใส่ไปตายนางก่อบอว่าเด้อ คนเขาลือว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง เห็นใบหน้า สองรักกันแล้วอยากเปล่ง เขาบอกอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบลิงชอบนวง คุยกันนานจ้องตาหวาน